ขอทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมพระสมเด็จ พิมพ์ยอดนิยมของวัดระฆังนะครับคือพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม พระพิมพ์นี้นะครับปรัชญากล่าวกันว่าใครที่บูชาพระสมเด็จพิมพ์นี้ไว้ ไม่ต้องกลัวตกต่ำนะครับ เพราะว่าจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับฐานแซม คำนี้หมายถึงการเปรียบ เสมือน คอยมีคนคอยช่วยเหลือไม่ให้ตกต่ำไม่ให้หล่นร่วงนั่นเองนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับมีลักษณะโดยรวมดังนี้ คือเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นะครับสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ ด้านหน้ามีองค์พระประธานด้านหลังจะเรียบ พระประธานประทับบนฐาน3ชั้น ในปางสมาธิ มีเส้นโค้งๆครอบเรียกว่าเส้นซุ้มนะครับซุ้มครอบแก้วนั่นเอง นะครับ เกศจะ จรดซุ้มนะครับ เป็นเส้นที่หนาทึบนะเป็นเส้นที่หนาทึบ ฐานทั้ง3ชั้นนั้นนะครับนับจากด้านบนลงมา ลักษณะของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับพระเกศจะเรียวยาว นะครับพระเกศจะเรียวยาวนะครับ ปรากฏใบหูนะครับและมีเส้น ที่ผ้าอาสนะ ที่เส้นผ้าอาสนะนะครับ ชั้นที่1และบนฐานชั้นที่2มีเส้น ปรากฏอีก1เส้น จึงเรียกว่าฐานแซม เห็นไหมครับ ฐานแซมคำว่าแซมนะครับมาจากการที่มีเส้นมาแซมบนฐานนั่นเอง พระสมเด็จฐานแซมนี้มีอยู่2บล็อกด้วยกันนะครับอีกบล็อกหนึ่งก็จะแตกต่างตรงที่ว่าจะมี ตรงหน้าอกของท่านเนี่ยจะเป็นสังคตินะครับอันนี้แบบแรกนะครับ ยกตัวอย่างองค์นี้นะครับเป็นองค์แรก เป็นหมุดเงินนะครับ องค์แรกเนี่ยพระเกศหนา ปลายจรด เส้นซุ้มนะครับ ลักษณะเส้นซุ้มหนาทึบนะครับ แล้วก็ใบหน้า อมนูน เด่นในสันฐานและคล้ายทรงกลม ใบหูจรดบ่า ครับใบหูจรดบ่านะครับ2เส้นด้วยกันนะครับ ใบหูจรดบ่า2เส้นนะครับ อกนะครับหน้าเรียบแบบอกตันนะครับช่วงเอวขอดนะครับ เอวจะขอดนะครับเนี่ยเห็นมองข้างนะครับ ท่อนแขนมีหักศอกเข้าหน้าตัก นะครับ แขนฝั่งขวาขององค์พระนะครับจะหักศอกนะครับ แล้วก็มีผ้าปูรองนั่งเห็นไหมอาสนะนะครับ อาสนะด้วย มีเส้นรองแซมที่ฐานปลาย2เส้นนะครับ จรดปลายฐานทั้งสองด้าน ฐานชั้นสุดท้ายหนาทึบนะครับ สวยสดงดงามนะครับพิมพ์ฐานแซม อีกองค์หนึ่งก็จะมีสังคตินะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างพระองค์นี้ให้ดูนะครับ นี่ครับแบบเดียวกันนะครับ กับหนังสือนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆดีกว่านะครับ ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับวัดระฆังโฆสิตาราม ครับแบบเดียวกันเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ